สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ฝนก็กำลังมาอีกแล้วนะครับเนาะช่วงนี้ก็ตกบ่อยนะครับ ยังไงก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านเช่นเคยนะครับ แล้วก็ ก็ต้องฝากเพลงใหม่นะครับ ลองจิ้มเข้าไปฟังนะครับที่ใต้คอมเมนต์นี้ดูนะครับ แล้วจะดูผลความเพราะของเพลงนะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ครับวันนี้ก็น้องแอน ฝันดีมากๆนะครับแกก็เลยบอกให้มาย้ำซะหน่อยนะครับ ก็ถือว่าฝันดีนะฮะ แต่แอดยังไม่ได้ฟังฟังความฝันของ น้องแอนนะครับตอนนี้ก็มาเซ่นไหว้ปู่ตาก่อนนะครับ ขอให้ปังๆนะครับวันนี้เนาะ สวัสดีครับน้องแอน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหได้ข่าวว่าฝันย้ำดีเหลือเกิน
โอ้ยฝันมันมันเหลือเชื่อมากเลย
ยังไงครับ เนอะ
แต่แต่จะเล่าเรื่องที่ว่าลงคลิปเสร็จรอบแรกให้ฟัง
อืมอืม
มันมันมันเรื่องมันเกิดขึ้นจริงนะ
อืม
คือฝันว่าเกจินั้นบอกว่ามีเกจิจิองค์หนึ่งเนาะ ก็
คือยังไงครับเราไปเห็นในความฝันเหรอ
ใช่ปรากฏให้เราเห็นว่าเขาบอกว่าองค์นั้นน่ะ
อืม
บอกว่า พระองค์นั้นบอกว่าพระเอ่อหลวงปู่ศิลาน่ะฝากของมาให้
อ๋อ
ฝากเงินที่เป็นอักขระที่ลงอักขระให้แบงค์ยี่สิบบาท
อืม
เออทีนี้พับไว้ไม่ให้เห็นตัวเลขนะคือพับครึ่งหนึ่งมาเป็นอย่างเงี้ยน่ะ
อืม อ่า
เออทีนี้ปุ๊บ พอเมื่อวานน่ะ มีคนเอาเงินหลวงปู่ศิลามาให้จริงๆเนี่ย
เอาเหรอ
นี่เอามาให้ดู
โอ้ยถือว่า
เนี่ยแล้วก็
ถือว่าเป็นจริงตามฝันเลย
เป็นจริงค่ะทีนี้ก็ เลขเลขเลขธนบัตร
อืม
ตรงกับเลขที่บ้านหนูเลย
อืม
เก้าศูนย์
เอาเหรอ
ใช่มันเป็นเป็นฝันที่แบบเป็นจริงอ่ะมันเหลือเชื่อ
อืม
เออแล้วก็อีกวันมาฝันเห็นพระพุทธรูป
อืม
มีคนมาทำบุญเยอะแยะเลย
อืม
ทีนี้ทีนี้เอ่อเกจิอาจารย์ดังองค์เดิมนั่นแหละบอกว่า
คือองค์ในฝันที่แล้วเหรอ
องค์ที่บอกว่าหลวงปู่ศิลาฝากของมาให้อ่ะ
อ๋อ
บอกว่าให้ให้เดินมานี่หน่อยว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
แต่พอหนูมองไปแล้วจะไปยังไงอ่ะทางมันแคบ แล้วแล้วแล้วเกจิองค์นั้นบอกว่าบอก
ในสถานที่นั้นเป็นยังไงครับในความฝัน
เป็นเป็นเป็นองค์พระพุทธรูปเรียงยาว
อ๋อ
ยาวรูปปั้น
ปั้นพุทธรูปเยอะๆอย่างนั้นเหรอ
เยอะๆเลยทีนี้
แล้วคนเยอะไหมในนั้น
คนเยอะมีทั้งพระมีทั้งญาติโยมเต็มไปหมดเลย
อ่า อืม
ททีนี้ทีนี้ก็ อืมทีนี้เกจิองค์นั้นบอกว่า โยมจะเดิน เอ่อหน้าพระพุทธรูปไม่ได้นะเพราะโยมไม่ใช่คน
อืม
อืมทีนี้
คือก็บอกน้องแอนเนี่ย
ใช่บอกหนูอย่างนี้แล้วแล้วหนูว่าอ้าวแล้วให้หนูไปยังไงก็รอดมาสิ
อืม
พอหนูก้มหัวจะลอดไปหนูกลายเป็นพญานาคเลื้อยไปบนจีวรพระเลยนะ
อืมเฮ้ย
จีวรที่ปูกับพื้นไปน่ะ
เอาเหรอ
และให้หนูเลื้อยไปข้างหลังพระพุทธรูปน่ะ
อ๋อ
หนูก็เป็นพญานาคเลื้อยไปเลยนะหนูเป็นพญานาคเลยนะในฝันน่ะ
อืม อืม
พอเลื้อยไปจนสุดทางนู่นจะมีจะมีแสงสว่างแล้วหนูก็
อืม
ออกไปปุ๊บเป็นตัวเองเหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วก็ไปเจอเกจิ พระองค์นั้นยืนยืนอยู่รอหนูอยู่ตรงหน้าตรงนั้นแล้ว
อืม
แล้วก็ถามว่า เธอชอบตัวไหนในใจเธออะชอบเลขตัวไหน
อืม
เออหนูเขาบอกว่าถ้าชอบตัวไหนเขียนใส่กระดาษบนโต๊ะ
อืม
หนูก็ว่าแต่หนูซื้อไม่ได้นะถึงหนูจะชอบหนูซื้อไม่ได้องค์ปู่ไม่ให้ซื้อไม่เป็นไรเธอชอบเธอเขียนใส่เลย
อืม
หนูก็เขียนใส่เลยเลขศูนย์ห้าสาม หนูก็เขียนใส่ศูนย์ห้าสามกับสามห้าหนูเขียนใส่แค่นี้แหละ
อืม อืม
ทีนี้หนูก็ตื่นเลย
อืม
แล้วหนูก็มานั่งคิดเอ้าทำไมหนูฝันแบบนี้อ่ะ
อืม
มันแปลกไง
อืม
เหมือนเขามาย้ำศูนย์ห้าสามเนาะ
อืมแต่เขาให้เราเขียนเอง
ให้เราเขียนเอง
อ๋อ
ถ้าเขาบอกว่าชอบตัวไหนก็ตัวนั้นแหละเขาว่าอย่างนี้แหละ
อืม
ก็ในในฝันเราเราจิตเราดันไปเขียนเลขนั้นเนาะ
เออ
มันก็มันก็เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง
อืม ก็แค่นั้นใช่ไหมความฝัน
ก็แค่นี้แหละค่ะ
อ๋อไอ้ที่แปลกสุดก็คือที่ฝันว่า
หลวงปู่ศิลาฝากของมาให้
หลวงปู่ศิลาฝากของมาให้อืม
เนี่ยได้จริงๆ
เออเอ๊ะแล้วคุณดูเลขท้ายหน่อยครับน้องแอนเลขท้ายไอ้
ซื้อมาเลย
ที่ว่าตรงกับเลขที่บ้านมีมีเลขมีเลขไหมเดี๋ยวขยายแอดขยายได้
เอาไปดูยังไงอ่ะ จับอย่างนี้เนาะ
อ่าเดี๋ยวเขาดูสักสี่ตัวท้ายหน่อย อ๋อสี่ศูนย์เก้าศูนย์เนาะ โอ้
ใช่สี่ศูนย์เก้าศูนย์ตรงเลขที่บ้านหนูเลย
อืมอืมอืม เออเลขที่บ้านเก้าศูนย์ใช่ไหม
ใช่หนูหนูทึ่งมากเลย
อืมอืม
แบบหนูหนูเล่าความฝันนี้ก่อนที่จะได้เงินใบนี้มาแล้วนะให้แถวบ้านฟัง
อ๋อ อืมอืม
เขาจนเขาแบบว่าอุ้ยทำไมฝันเป็นจริงแท้เขาว่า
อืมตรงเป๊ะเลยเนาะ
สาธุ
เออ สรุปก็มีเลขเอ่อธนบัตรเนาะในความฝันที่ว่าฝาก่มาให้
ใช
สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับเพื่อน เอฟ ซี แล้วก็ เลขที่ว่าพระให้เขียนเนาะ
ใช่
เอ่อศูนย์ห้าสามเนาะ หรือใครจะแปลงเป็นเลขแปดก็ได้เนาะ
จ้ะ
กันไว้
ก็ก็อย่าทิ้งทะเบียนรถแล้วกัน
เออ อืม
ก็ติดติดไปบ้างแหละที่ฝันรอบก่อนที่ห้าสามหนึ่งไงใช่ใช่
ทะเบียนรถคันไหนลืมแล้วเออลืมแล้ว อ๋อห้าสามหนึ่งเนาะ อ๋อก็สุดเออเติมศูนย์ข้างหน้าได้
ใช่ เพราะ
อ่าเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแอนนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน เอฟ ซี นะฮะ ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับหลังจากที่น้องแอนฝันว่า หลวงปู่ศิลาฝากมาให้แล้วก็มีคนเอาธนธนบัตรที่มีเขาเรียกอักขระเนาะ
ใช่
จากวัด หลวงปู่มาให้จริงๆเออ
เอา เอาโชคเอาชัยมาให้
เอาคือเอามาให้ตรงกันตามความฝันเลยนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเลขที่น้องแอนเขียนให้ที่พระบอกให้เขียนนั้น มันจะมาจริงตามที่ในความฝันหรือเปล่านะครับอ่าแล้วครับ สวัสดีครับน้องแอนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ